รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราอยู่ที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะมาเชิญชวนคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากท่านพระธรรมวชิรคุณาธารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ชมรายการคิดดีแลอยู่เช้าของวันเสาร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์ เมื่อวันที่สิบสองผ่านมาได้สองวันเป็นวันมาฆบูชา ก็ปรากฏว่าญาติโยมทั้งหลายทั้งใกล้ทั้งไกล ได้เดินทางมายังพุทธอุทยาน มาฆบูชานุสรณ์ ตำบลสกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจำนวนมากด้วยกันตั้งแต่ภาคเช้าเป็นต้นไปจนถึงเย็นจนถึงค่ำ ก็น่าอนุโมทนา ทำให้ภาพมีความรู้สึกว่าพุทธศาสนาเราเนี่ยมันยังมั่นคง ยังอยู่ในใจของชาวพุทธทุกท่านทุกคน ที่เราเปล่งวาจาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ มีองค์สมเด็จมีพระภาคเจ้าเป็นสนะเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิมีพระธรรมเป็นสนะเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิมีพระสงฆ์เป็นสนะเป็นที่พึ่ง เรามีคุณของพระไตรมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอย่างนี้ พอวันสำคัญทางพุทธศาสนา เช่นวันมาฆบูชาที่ผ่านมาแล้วเมื่อวันที่พุธที่สิบสอง ก็ปรากฏญาติโยมทั้งหลายแหล่ก็ไปกันครั้งหนึ่งในชีวิตท่าน ที่ได้ไปเห็นพระนางเจ้าถึงจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์เนี่ย ท่านกราบครั้งเดียวเนี่ยสามารถกราบพระอรหันต์ได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ท่านจะสามารถกราบมากราบมาได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์มีพระเจ้าอีกหน้าตักถึงเก้าเมตรเก้าศอกด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าเป็น มงคลอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ในช่วงหลังจากมาฆะเป็นต้นไปแล้ว ในหลังจากมาฆะไปแล้วนี้ ก็ขอเชิญเรามีการเปิดให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้ไปบูชาเนี่ยกันทุกทุกวันไม่ปิดนะตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเย็นนะโดยประมาณก็คือ สิบเจ็ดถึงสิบแปดนาฬิกาห้าโมงหกโมงเย็นก็จะปิดทำการ ถ้าเราทั้งหลายมีโอกาสผ่านไปยังจังหวัดนครนายกอาจจะไปปราจีนสระแก้วสะเซิงเซาที่ผ่านไป ก็ขอเชิญเจริญพรแวะ มาที่พระมาฆบูชาสอน ไม่ไม่ยากจะบ่อนเส้นทางก็มุ่งหน้ามาทางน้ำตกสริกาอยู่ขวามือก่อนถึงน้ำตกสริกานี่ประมาณหนึ่งกิโลก็จะถึงพระมาฆบูชาสอน หนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกที่สร้างได้สมบูรณ์ หนึ่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าปางแสดงพระปฏิโมกข์ สองมหาเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบ องค์สามมีภูเขาล้อมรอบสี่มีมีมีต้นไผ่ล้อมรอบและมีน้ำลำธาร ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าได้ไปกราบไปไหว้ก็จะเป็นบุญถ้าไปกราบไปไหว้ก็จะเป็นกุศลอย่างยิ่งนั่นเอง แต่ทีนี้ท่านท่านทั้งหลาย นั่นคือเป็นอมิสบูชา การไปเวียนเทียนด้วยดอกไม้ธูปเทียนเครื่องหอมนั่นนั่นเป็นอมิสบูชา ถ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประสงค์ให้เป็นปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชาหมายว่าแปลนิสงส์ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งตามคำสอนของท่าน ในเหตุและผล สาระในโอวาทปฏิโมกข์ที่ว่าหนึ่งการไม่กระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงอะไรที่เป็นทุกข์เป็นโทษกับตัวเองอะไรเป็นทุกข์เป็นโทษต่อสังคมเราไม่ทำอย่างนั้นเรียกว่าไม่ทำบาป อะไรที่เป็นสุขแก่ตนเองอะไรที่เป็นสุขแก่สังคม อะไรที่เป็นอัตประโยชน์อะไรเป็นที่หิตประโยชน์เราทำสิ่งนั้น ประการที่สามทำจิตของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง จิตนี่ปกติจะใส แต่วันนี้เราเอาความทุกข์ใส่ไปมันก็ทุกข์ถ้าวันนี้ตื่นมาแล้วเอาเอายักษ์ใส่แล้วก็เป็นยักษ์วันนี้เราเอาพระใส่แล้วก็เป็นพระเพราะฉะนั้นจิตเราเนี่ยจะรับทุกเรื่องเราก็ต้องพิจารณาเอาว่าสิ่งใดควรรับสิ่งใดไม่ควรรับเอาเข้ามา อย่าให้เกิดความทุกข์ใจ ทำจิตของตนให้หมดจดจากเครื่องสมองไม่เกิดตัณหาอุปาทานไม่ไปยึดมั่นถือมั่น จนเกินไป เราคิดว่าสิ่งที่เราจะได้ได้อย่างที่จะคิด เมื่อเสียชีวิตจะไปกองไว้ที่ไหนได้บ้างไม่ได้บ้างช่างปะไรเมื่อตายไปก็กองไว้ที่เดิมสรุปความแล้วว่า ท่านมีโอกาสผ่านไปยังจังหวัดนครนายกก็ขอเชิญเจริญพรไปแวะพุทธยานมาฆบูชานุสรณ์ซึ่งตั้งหมู่สามตำบลสริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกไปบูชาการะโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางมายังจังหวัดนครนายกเชิญชวนแวะเข้ามาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะมาไหว้พระขอพรสิ่งอันเป็นมงคลและเชิญชวนคุณผู้ชมเข้าถวายบังคมพระบรมรูปหล่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรขณะทรงผนวดประดิษฐานอยู่ณภายในโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโรอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีไปน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านกันนะคะคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สี่ สอง สอง ค่ะช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ